สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชื่อช่อง ของเราที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดตื่นเต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและนวัตกรรมทางทหารชั้นนำของโลก และวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ นั่นคือ F-35 Lightning II เจ้าแห่งน่านฟ้าที่ผสมผสานความเร็ว เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถรอบด้านไว้ในเครื่องบินเพียงลำเดียว F-35 Lightning II เป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ที่พัฒนาโดย Lockheed Martin เพื่อตอบโจทย์การปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบ ทั้งการโจมตีทางอากาศการลาดตระเวนและการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการออกแบบที่ลดการตรวจจับของเรดาร์ Stealth เทคโนโลยีทำให้ F-35 เป็นภัยเงียบที่ยากจะรับมือเครื่องบินลำนี้มีด้วยกัน 3 รุ่นหลักได้แก่ F-35A สำหรับกองทัพอากาศแบบดั้งเดิม F-35B ที่สามารถทะยานขึ้นและลงจอดในแนวดิ่งได้ และ F-35C ที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน สำหรับปี 2025 F-35 ได้รับการอัปเกรดหลายอย่างทั้งในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ การสื่อสารและประสิทธิภาพการบินหนึ่งในจุดเด่นคือเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังมากขึ้น ในขณะที่ยังคงประสิทธิภาพด้านการประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับภารกิจระยะยาว นอกจากนี้ระบบ Transmission และการควบคุมการบินยังถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำขึ้น ทำให้การบินในสภาวะรบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ของเชื้อเพลิงและสมรรถนะ F-35 ใช้เชื้อเพลิง Jet A1 เหมือนเครื่องบินทหารทั่วไปแต่ด้วยระบบการจัดการเชื้อเพลิงอัจฉริยะทำให้มันสามารถบินได้ระยะทางไกลกว่า 1,200 ไมล์ทะเล ประมาณ 2,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันและเมื่อติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ระยะทางนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้อีก ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับเครื่องบินรบสมัยใหม่ เมื่อพูดถึงความสะดวกสบายภายในห้องนักบิน F-35 ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ควบคุมรู้สึกสบายแม้ในภารกิจที่ยาวนาน ระบบปรับอากาศและเบาะนั่งได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อลดความเหนื่อยล้าของนักบินนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระและอุปกรณ์ที่เพียงพอสำหรับภารกิจต่างๆทำให้ F-35 ไม่เพียงเป็นเครื่องบินรบแต่ยังเป็นฐานปฏิบัติการลอยฟ้าที่ครบครัน ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อใน F-35 นั้นก้าวล้ำไปอีกขั้นด้วยหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของนักบิน ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมช่วยให้สามารถรับส่งข้อมูลกับฐานบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ซึ่งสำคัญมากในสถานการณ์รบนอกจากนี้ยังมีระบบ AI ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและเตือนภัยต่างๆอัตโนมัติ ในด้านความปลอดภัย F-35 ติดตั้งระบบช่วยนักบินมากมาย เช่นระบบเตือนภัยเรดาร์ระบบหลบหลีกการโจมตีอัตโนมัติ และระบบขับเคลื่อนสำรองที่พร้อมทำงานทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ที่ทันสมัย เพราะในยุคนี้สงครามไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสนามรบ แต่รวมถึงในโลกดิจิทัลด้วย สรุปแล้ว F-35 Lightning II ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็นสมรภูมิลอยฟ้าที่รวมทุกเทคโนโลยีชั้นนำไว้ในที่เดียว ด้วยการอัปเกรดในปี 2025 ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดในโลก และสำหรับกองทัพไทยการมี F-35 ในกองทัพจะเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศอย่างมหาศาล ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อติดตามเรื่องราวน่ารู้แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ